โอ้ยพี่น้อง ว้า โอ้ สวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้เป็นวันที่5กันยาเนาะครับเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงทางหน้าเนาะครับ ปีนี้ปลาบ่ทันลงเนาะครับ ผมคาดว่า ฝนตกเมื่อคืนนี้ต้องลงแน่นอนครับเพราะว่าตอนช่วงหัวค่ำเนาะครับ ฝนตกเนาะครับกลางเว็นเนาะครับประมาณ6 โมง ปลายังแล่นลงเนาะครับ ผมว่าฝนตกแห้งปานนี้มันต้องลงเนาะครับผมไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจะหมานบ่ครับผม นี่เป็นวันที่5กันยาเนาะครับเป็นวันเกิดของผมเองเนาะครับพี่น้อง ฝากติดตาม Facebook คมสันจันทวีเนาะครับพี่น้อง Facebook ก็มีเนาะครับพี่น้อง เป็นช่อง YouTube เนาะครับก็เป็นเกษตรครัวอีสานเนาะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจะหมานส่ำใด ครับนี่ก็เป็นไร่นาผมเองพี่น้อง มีแต่หญ้าล่ะครับผมส่วนมาก น้ำเต็มไร่นาพี่น้อง น้ำเต็มไร่นาเลยพี่น้อง อู้พี่น้อง ป๊าดจิโธ่ ป๊าดเต็มทุ่งกระเที่ยวหนึ่งบาท อู้ยอิหยังเป็นหยังอู้เอียนก็มี เอียนนี่มีหยังครับนี่ อู้ยปลาตายเบิดมันน้ำทางมันครับผม กระปูก็เต็มหนึ่งพุ่นน่ะเอาขึ้นเมื่อใดบ่เนาะบาทมีสาม ใส่ไว้สามพะแยงพี่น้อง อุ้ย ปลาลงสนั่น ปาดปาดปาดเดี๋ยวจังไดเนาะมัน เมื่อใดจังไดบุบาด ใส่รถสุกพุ่นแหล้วครับผม อู้ยปลามีลงคักครับผม ลงคักลงแน่เลยครับ ลงหลายอีดีครับผมมื้อนี้ โอ้ยพี่น้อง ว้า โอ้ หลายหลาย เมื่อบ่เบิดระบาดนี่ อุ้ยที่มาโปวดมาเหลือแต่ โอ้กระสอบขาดเว้ย กระสอบขาดครับผม ฮะ
ได้บ่
โอ้ยอันเดียวก็เสียเมื่อบ่ได้แล้วนี่
ฮะ
อันเดียวเสียเมื่อบ่ได้แล้วนี่
บ่
คุณน่ะ
บ่เข็งบ่
เข่งกับปู
อุ้ย
เข่งกับปูหลานโปวด ว่าปลาใหญ่ก็สิบ่ได้ออกเบิด
มันออกแล้วมันแล่นกลับ เพราะว่าเขาบ่มีหยังเลย
โอ้
มันก็จะหน้าขาดหลายมันหัว
พี่โต อันเดียวมันก็
โอ้ยแต่โอ้โหแล้วตอนนั้นเฮาเบิ่งอยู่ตรงหันตะลุมมีด้วยปลาหลายอยู่นี่มีแต่ปลาแกง ที่เอาไปหยัง
ก็เข่งเหลือ เฮ็ดปลาแดกนั่นน่ะ
เบิ่งล่ะ มันหักกะโหลงเนาะ
มันจะลงขึ้น
เบิ่งกูบ่มีหยังหรอกมีแต่ปลาเข็งโอ้มีแต่กระปูบ่หามปลาเข็งคือหลายแท้
มีแต่ปลาเข็งเหลือ
เลี้ยปลาคอสองตัวอยู่ตัว
พอจนตาย
น้ำถอกมันเนาะ
น้ำทางมัน
อุ้ยหลายอยู่ตัวปลาคอพุ่นล่ะหลายตัวอยู่หรอกอ่ะ
มัดไว้ เดี๋ยวไปเอารถสู้คนนี้ลงมา
ของเขาบ่มีหยังไดนี่ นี่มีแต่กระปู
มันจะใส่เบิดบ่
ขานี้เบิดละปลา
พี่น้องเต็มหนึ่งอัดหยาดอยู่ อย่างขานี่คือว่าพอกัน ก็กระสอบไว้ อู้พี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำเต็มให้หน้าครับผม ติโถ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลา ปลา อู้อู้อู้ มีไหมเนาะ อู้จะมันยังแน่พี่น้อง อุ้ยหลายๆก็มี คุณนะ แล้วปลาซิวปลาเข็งปลาคอกับปูครับพี่น้อง เต็มหนึ่ง ครับผม ก็จะลืมติดตามคลิปยาว ช่องเกษตรครัวอีสานเด้อพี่น้องครับจังไปเบิ่งตัวนี้จังสิเห็นจ๋าครับผม ครับพี่น้องครับ ช่อง YouTube เกษตรครัวอีสานพี่น้อง ครับผมเป็นถ่ายเป็นคลิปยาวเนาะครับ อันที่สามพี่น้องวันที่สองครับผม ตรงที่สอง โอ้ย ขาดออกเบิด หูขาด อีกอันหนึ่งครับผม อันที่สามครับพี่น้องตัวนี้ได้บ่หลาย บ่คืออันแรกครับอันแรกยังได้หลายเนาะครับผม เบิ่งน้ำเกล็ดแท่หน้าครับพี่น้องปลาอันบืน ปลาบืนปลาบืน น้ำล้น นี่ก็ปูไตนั่นนี่ ปลาก็มีอยู่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็งปลาคอไม่มี เอาไปเบิ่งอันที่สามพี่น้อง น้ำเต็มขั้นด้วยครับ น้ำจนล้นอู้ปลาขึ้นปลาขึ้น อู้ปลาบืน ปลาเข็งปลาคอ มันบืนครับน้ำมันหล่นมันแพะ อู้ปลาคอปลาคอ ปลาคอน้อย อู้ย อู้ยยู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 พูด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  อู้หล่นออกเบิด นี่ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นจังได อู้ ตัวนี้ก็มีอยู่แต่ไม่เยอะ อู้ อู้ตัวนี้ก็หลายอยู่ เสียงปลาคอครับผม โอ้ โอ้ยจะต้องหุบ โลนี่โซ่ โอ้เข็ง เข็งเยอะแยะ งูอะไรเนี่ย งูอิหยังวะ งูเห่าน้ำบ่ งูเห่าน้ำ น่ากลัว นะครับผม พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับผม โอ้ มีแต่ปลาเข็ง เข็งกระปูก็ได้ โอ้คอเต้นออก ปลาเข็ง ทั้งนั้นเลย เสียงหลาย คนเฮ็ดปลาแดก ผู้ใดอยากได้ปลาเข็งมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ขานเฮ็ดปลาแดก เยอะแยะ ครับผม ขอไม่มีเยอะ ครับผม เอาไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะครับ มีความสุขความเจริญ สุขๆ มั่นหมานเนาะครับ คิดสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการครับผม ลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม